สวัสดีครับน้องครับกลับมาเจอกับพี่ก๊อฟอีกครั้งนะครับกับการติวสอบเรื่องเรขาคณิตเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาดูกันซิว่าโจทย์เป็นเรื่องอะไรนะครับอ้าวมาลุยกันเลยเขาบอกว่ากำหนด A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมอ้าวมาละวันนี้เราจะเรียนกันหรือติวกันในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับเขาบอก A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมบอกความยาวด้าน บี ซี มาให้นะครับว่า บี ซี ยาวสี่ เอ ดี ยาวห้าและก็ ซี ดี ยาวหก อ่าบอกความยาวมาแล้วก็บอกมุมมาครับว่ามุม A กับมุม B เนี่ยกลางเท่ากันเลยคือหกสิบองศา แล้วก็สองเท่าของ เอ บี นะครับ มีค่าเท่ากับ x บวก root y เมื่อ x กับ y เป็นจำนวนเต็มบวกด้วย อ่า x y ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยค่ะแล้วโจทย์ให้น้องหาค่า x บวก y นั่นเองว่า x บวก y มีค่าเท่าไหร่อ้าวข้อนี้แอบใจร้ายนิดหนึ่งไม่มีรูปให้เราแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสเก็ตเองก็ได้เริ่มต้นเขาบอกมันมีรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับบอกความยาวด้านมาสามด้าน เห็นไหมฮะแล้วก็บอกมุมมาสองมุมนะครับเดี๋ยวเราก็ไปสเก็ตรูปตามนี้แหละแล้วก็บอกว่าสองเท่าของ เอ บี เอ บี คืออีกด้านหนึ่งที่เหลือด้านที่สี่นั่นเองที่ไม่ได้บอกความยาวนะครับมีค่าเป็น x บวก root y แสดงว่าไอ้ด้าน เอ บี ตัวเลขไม่สวยแน่ทำใจไว้ได้เลยติด root แน่ๆ x บวก root y เมื่อ x กับ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ด้วยให้หนูหา x บวก y ว่ามีค่าตรงกับช้อยข้อไหนอ่าถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มต้นสเก็ตรูปกันนะครับข้อนี้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้แหละบอกความยาวด้านมาสามด้านไม่เท่ากันเลยด้วยสี่ ห้า หกเรียงกันเลยเนาะบอกมุมมาสองมุมคือ A กับ B กลางหกสิบอ้าวถ้างั้นเราเริ่มต้นสเก็ตรูปยังไงดีให้มันสเก็ตง่ายๆอ่าสเก็ตไงดีให้ดูง่ายๆนะครับเขาบอกด้าน B C A D C D มาแต่มันบอกมุมสองมุมเนี้ย A กับ B เป็นหกสิบองศาถ้างั้นถ้าเป็นพี่นะพอพี่เห็นมุม A กับมุม B หกสิบองศาพี่จะเริ่มต้นสเก็ตจากด้าน เอ บี พี่จะวาง เอ บี ไว้แนวราบเนี้ยแล้วก็ A กับ B อยู่ปลายถูกไหมครับแล้วก็วัดเป็นมุมหกสิบขึ้นไป มันก็จะวาดรูปได้ไม่ยากนักละนะครับอ้าวถ้างั้นเริ่มต้นเลยนะพี่ก็เริ่มจากด้าน เอ บี นั่นแหละตามที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับพี่ก๊อฟก็วางด้าน เอ บี ไว้ก่อนเลยอ่าสมมติ เอ บี อยู่ประมาณตรงนี้ อ่านี่คือ A กับ B นะคะจากนั้นที่ปลาย A กับปลาย B แล้วก็ ลากเส้นตรงทำมุมหกสิบองศาขึ้นไป ที่ปลายสองข้างนี้นะครับด้านนี้ก็จะกลายเป็น เอ ดี ยาวห้าด้านนี้ก็จะเป็น บี ซี ยาวสี่ แสดงว่าด้าน เอ ดี ฝั่งนี้ต้องยาวกว่านิดนึง ห้าไอ้ฝั่งนี้ยาวสี่นะครับอ่าเราก็จัดการสเก็ตต่อไปนะครับ เอ ดี ก่อน เอ ดี ยาวห้าพี่ก็ลากขึ้นไปประมาณตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ มุมหกสิบชันกว่านี้นิดนึงตืดอ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็ด้าน บี ซี ตัวนี้ยาวสี่ก็จะสั้นกว่านิดนึง อ่าสมมติประมาณตรงนี้ก็แล้วกันตืด อ่า ด้านนั้นยาวห้าด้านนั้นยาวสี่นะครับอ่าพี่ก็ใส่ความยาวก่อนด้านนี้ยาวห้า ด้านนี้ยาวสี่นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด D จุดนี้เป็นจุด C อ่าทำมุมหกสิบองศาอ่ะใส่มุมไว้เลย หกสิบกับหกสิบทั้งคู่ ชึบ นะฮะจากนั้นก็ลากเส้นปิด ซี ดี ละ ก็เสร็จแล้วนี่คือการสเก็ตรูป เห็นไหมก็จะได้รูปตามเขาละ ซี ดี ตัวนี้ก็ยาวหกอ่ะใส่ความยาวให้ด้วยยาวหก ครบถ้วนเลยนะครับนี่ แล้วก็สเก็ตได้ตามข้อมูลโจทย์เห็นไหมเนี่ยสตาร์ทที่ เอ บี ก่อนแล้วก็ทำมุมหกสิบขึ้นไปทั้งคู่ เอ ดี ก็ยาวกว่านิดนึงยาวห้า บี ซี สั้นกว่าหน่อยคือยาวสี่แล้วก็ลากปิดเฉียงเฉียงเส้นนี้ยาวหก ก็ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะครับอ่ะบอกความยาวด้านสามด้านสี่ ห้า หกเห็นไหมคะอยากได้ด้าน เอ บี ตัวนี้แหละ อ่าเพราะเป้าหมายของเราก็คือเดี๋ยวเราจะหาความยาวด้าน เอ บี ตัวนี้ อ่าถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตขยายรูปขึ้นมานิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆแม่เราจะหาความยาวด้าน เอ บี ไงดีนะ ข้อนี้ความโดดเด่นของมันก็คือนี่มีมุมหกสิบเข้ามาด้วยทุกคนเห็นมุมหกสิบองศาแล้วคิดถึง ตรีโกณไหม ไม่เลยครับไม่คิดถึงเลยคิดสักนิดหนึ่งก็ได้ไอ้พวกมุมสามสิบ สี่ ห้า หกสิบเนี่ยเราจะทราบอัตราส่วนไงของไซน์คอสแทนของตรีโกณได้เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้หกสิบองศาเนี่ยแล้วเอาตรีโกณเข้ามาช่วยนะครับเราจะสามารถค่อยๆแกะความยาวด้านนี้ได้ละอ่าถ้างั้นก็เริ่มต้นกันเลยนะครับพี่ก๊อฟก็สตาร์ทจากการลากให้มันเป็นสามเหลี่ยมก่อนก็คือลากจาก D กับ C ลงมาให้มันตั้งฉากกับ เอ บี ทั้งคู่นะครับอ่ะพี่ก็เริ่มลากละปึ๊บนี่สองเส้น ชึบสมมุติลงมา ตัด A กับ B ที่จุด E กับ F ก็แล้วกัน A B C D แล้วก็ E F อ่ะตั้งฉากมาเลยนะจ๊ะนี่ ตั้งฉากทั้งคู่อ่าถ้างั้นเราก็เริ่มแกะความยาวได้ละมุมหกสิบทั้งคู่อ่าใครจะตั้งเป็นอัตราส่วนนี้ก็ได้อ่ะอันนี้คือชิดหารด้วยฉากแล้วก็จับเท่ากับคอสหกสิบก็ได้ อย่างเงี้ยตั้งเงี้ยอ่ะเดี๋ยวพี่ทดให้ดูนิดนึงก่อนก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่จะแนะอีกวิธีนะอ่ะเอา เอ อี ตั้งหารด้วยห้าถูกไหมคะนี่ มันก็คือคอสหกสิบ ใช่ป่ะมันคือชิดฉากคอสหกสิบถูกไหมครับคอสหกสิบคือหนึ่งส่วนสอง แล้วก็จะได้แล้วว่า เอ อี ก็คือห้าส่วนสองเนี่ยคูณไขว้ขึ้นไปด้านนี้ก็จะมาละคือห้าส่วนสองอ่ะ พี่ใส่ให้ ตืด เห็นไหมคะหรือใครจะจำเขาเรียกว่าไอสัดส่วนพื้นฐานของไอสามเหลี่ยมที่เป็นมุมหกสิบองศาไว้เลยก็ได้ นะคะเพราะมันมีหกสิบองศาสองรูปเลยนี่เห็นไหมครับถ้าใครจำได้ไอสามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นมุมหกสิบองศาเนี่ยอัตราส่วนแต่ละด้านมันจะประมาณนี้อ่ะพี่วาดให้ดูนิดนึงนะครับ รูปนี้ ตืด นี่ปิดมาอย่างนี้ มุมนี้คือหกสิบนะจ๊ะ อีกมุมนึงก็จะกลายเป็นสามสิบ เนี่ยหกสิบ สามสิบนะคะขยายขึ้นมานิดนึง อ่ะจะได้เห็นชัดๆนะคะไอ้มุมสามสิบ หกสิบแบบนี้อัตราส่วนของความยาวด้านก็จะเป็นอย่างนี้เป็นหนึ่ง สอง รูทสาม หรือหนึ่งรูทสาม สองที่เราเคยท่องอ่ะ เห็นไหมหนึ่งรูทสาม สองเนี่ยคอสหกสิบนี่มุมหกสิบไหมคอสหกสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง ไซน์หกสิบก็คือรูทสามส่วนสอง แทนหกสิบก็คือข้ามชิดก็คือรูทสาม เนี่ยเราจำเป็นสัดส่วนนี้ก็ได้ถ้าเราจำภาพตัวนี้ได้อันนี้มันก็จะง่ายดายละแล้วก็จำได้ออกคอสหกสิบคือหนึ่งส่วนสอง ก็แสดงว่าไอ้ด้านนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะชิดฉากต้องได้หนึ่งส่วนสองก็แสดงว่าไอ้ด้านนี้จะเป็นสองเท่าของด้านนี้ หรือด้านนี้เป็นครึ่งหนึ่งของด้านนี้ก็ได้ก็จะได้ด้านนี้ละห้าส่วนสอง นะคะเอามาใช้กับรูปนี้ก็ได้ ก็จะเป็นคอสหกสิบก็คือครึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับก็แปลว่า เอฟ บี ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของสี่แน่ๆมันถึงจะใต้สัดส่วนคอสนี่ไงชิดฉากเป็นหนึ่งส่วนสอง เอฟ บี ตัวนี้ก็จะได้สองนั่นเองนะครับอ่าเราก็จะได้ละ เอฟ บี ตัวนี้ก็คือสอง มาแล้วก็จะเหลือแค่ อี เอฟ ตัวเนี้ยที่เราต้องไปหา อ่า เหลือ อี เอฟ นิดนึงตรงเนี้ยที่เราต้องไปหาได้ E แล้ว อี เอฟ มันจะมีค่าเท่าไหร่นะ <laughs> อี เอฟ จะหายังไงล่ะโอ้ อี เอฟ หาตรงๆน่าจะยากกันเนาะแล้วก็นี่ไงอีกเส้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้เลยก็คือความยาวหก เห็นไหมคะตัวเนี้ยต้องเอามาใช้ช่วยในการหา อี เอฟ แน่ๆ เราก็ลากจากจุด C ให้มันเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากอีกหนึ่งรูปครับ เนี่ยจากจุด C ก็ลากมาเลยตืดเนี่ยให้มันตั้งฉากกับ ดี อี เส้นนี้ ลากมาให้ฉาก นะสมมุติมาตัดที่จุด G ก็แล้วกัน ดี อี เอฟ จี ละสามเหลี่ยม ดี จี ซี ก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ตามไม่ทันนะคะแต่ถามว่ามุมนี้กี่องศาไม่รู้มุมนี้กี่องศาไม่รู้อย่าไปทึกทักเป็นหกสิบ สามสิบอะไรนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่หกสิบโจทย์บอกมาแค่คู่นี้เพราะตรงนี้ไม่รู้มุม ถ้าไม่รู้มุมอยากได้ด้าน อี เอฟ ซึ่งตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่า อี เอฟ ก็คือ จี ซี อ่ะเท่ากันแน่ๆเราต้องหา จี ซี ให้ได้ถูกไหมครับเพราะ จี ซี ก็คือ อี เอฟ อ่ะเห็นชัดอยู่แล้วนะครับที่ จี ซี จะหาอย่างไรอุ้ยมุมก็ไม่รู้ ในสามเหลี่ยมมุมฉากน้องถ้ามุมไม่รู้มันใช้ตรีโกณไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องพึ่งพาอีกหนึ่งเรื่องเด่นๆเลยของสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ พีทาโกรัส น้องต้องไปหา ดี จี ตัวนี้ให้ได้ ถ้าหา ดี จี ได้ไอ้เส้นนี้ก็เข้าพีทาโกรัสสบายๆอ้าวทีนี้ ดี จี หาไงคะ อ่า ดี จี ก็ต้องหาจากนี่ไง ดี อี กับ ซี เอฟ ตัวเนี้ย เอามาลบกันน่ะมันก็ได้ ดี จี ถูกไหมครับ แล้วไอ้ ดี อี กับ ซี เอฟ ก็หาจากตรีโกณรูปเดิมได้เลย ถูกไหมคะเนี่ยเราได้มาสองด้านละจะใช้ตรีโกณหรือใช้พีทาโกรัสก็ได้จะใช้ห้ากำลังสองลบด้วยห้าส่วนสองกำลังสองก็ไม่ว่ากันแล้วถอดรูทนะครับแต่ใช้ตรีโกณน่าจะเร็วกว่าอยากได้ตัวนี้ก็ใช้แทนก็ได้ ข้ามหารด้วยชิด ข้ามหารด้วยชิดคือรูทสามนี่ไง ถูกไหมข้ามหารด้วยชิดคือรูทสามเพราะนั่นคือไอ้ด้านเนี้ย ด้านเนี้ยก็จะเป็นรูทสามเท่าของด้านแนวราบตัวนี้ เห็นไหมรูทสามเท่าของแนวราบตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นห้ารูทสองโทษห้าส่วนสองเส้นนี้ก็ต้องเป็นห้าส่วนสองคูณกับรูทสามนั่นเอง เห็นไหมฮะขออนุญาตย่อลงมานิดนึงนะครับขออนุญาตใส่ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน แนวเนี้ยก็จะเป็นห้าส่วนสองรูทสาม เห็นไหมครับพอน้องเอาห้าส่วนสองรูทสามหารด้วยห้าส่วนสองก็ได้รูทสามละแทนหกสิบพอดีเป๊ะเลยก็คือรูทสามเพราะตัวนี้ละคือห้าส่วนสองรูทสามรูปนี้ก็เหมือนกันข้ามหารด้วยชิดนี่ไงข้ามหารด้วยชิดก็ต้องได้รูทสามเหมือนกันแปลว่าไอ้ ซี เอฟ ก็ต้องเป็นรูทสามเท่าของแนวนี้ ก็คือรูทสามเท่าของสองถูกไหมครับมันก็จะได้สองรูทสาม เนี่ยเอานี่หารนี่ก็ได้รูทสามตามค่าแทนหกสิบของตรีโกณจบละตัวนี้สองรูทสามตัวนี้ห้าส่วนสองรูทสามทุกคน ดี จี หาได้ยัง ได้แล้วก็จับไปลบกันแค่นี้ก็จบละค่ะอ่ะพี่ก๊อฟเขียนอธิบายให้ต่อนะเราก็อ้างเลยว่าจากรูป เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้จากรูปเนี่ยนะครับความยาวด้าน ดี จี ก็จะเกิดจากห้าส่วนสองรูทสาม ลบด้วยสองรูทสาม นี่ไงลบกันตามรูปเลยนะครับ ห้าส่วนสองรูทสามนี่คูณไขว้ขึ้นมาก็กลายเป็นสี่ก็จะเหลือรูทสามส่วนสองนั่นเองอันนี้ลบเลขสบาย มาแล้วค่ะนั่นคือด้าน ดี จี นะครับมาแล้ว ดี จี ก็ได้รูทสามส่วนสองเนี่ยส่วนนี้เขียนมาตรงนี้ก็ได้ รูทสามส่วนสอง มาแล้วงั้น จี ซี ก็เข้าพีทาโกรัสอย่างสบายๆเลยก็อ้างต่อเลยครับว่าจากสามเหลี่ยม ดี จี ซี แล้วก็จะหาความยาวด้านของ จี ซี กำลังสองได้แล้ว จี ซี กำลังสองก็จะเกิดจากหกกำลังสองลบด้วยรูทสามส่วนสองกำลังสอง นี่เข้าพีทาโกรัสได้เลยหกกำลังสองคือสามสิบหก รูทสามส่วนสองกำลังสองก็ได้สามส่วนสี่ นะครับลบกันแล้วจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนสี่ สวยงามนะคะอยากได้ความยาว จี ซี ก็ถอดรูท ร้อยสี่สิบเอ็ดถอดไม่ได้ก็ค้างรูทไว้แต่รูทสี่ได้สอง ก็จะกลายเป็นรูทหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสอง ได้ละค่ะนี่คือความยาวด้าน จี ซี ถ้า จี ซี เท่านี้ ไอ้ อี เอฟ ข้างล่างก็เท่ากันแหละครับ ก็จะได้ละ อี เอฟ ตัวเนี้ย ก็คือ จี ซี อะไรครับ เท่ากันก็คือรูทหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนสองอ่าก็มาเติมได้ละในรูป จะได้เห็นชัดๆ ได้ครบแล้วค่ะ ถ้างั้นความยาว เอ บี นะครับ นี่แล้วก็บอกเลยว่าจะได้ เอ บี ออกมาแล้ว เอ บี ก็จับเนี่ยสามส่วนเนี่ยบวกกันอ่าพี่บวกตัวที่มันไม่ติดรูทก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็คือห้าส่วนสองบวกสอง แล้วก็บวกกับรูทหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนสอง โอเคนะคะ คิดเลขเฉพาะตัวนี้ก็จะได้เก้าส่วนสอง บวกกับรูทหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนสอง เนี่ยคือความยาวด้าน เอ บี จริงๆ จะได้ตัวเลขแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ให้เทียบไม่ใช่ เอ บี มันคือสองเท่าของ เอ บี เห็นไหมเขาให้เทียบตัวเลขมันจะได้สวยฮะพอสองเท่าของ เอ บี เอาสองคูณเข้าไปเดี๋ยวส่วนสองมันจะถูกตัด แค่นั้นเองฮะตัวเลขมันจะสวยงามขึ้น ก็จะได้ว่าสองเท่าของ เอ บี เนี่ยนะครับก็เอาสองคูณทั้งชุดเนี่ยก็จะเหลือเก้าบวกกับรูท หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เห็นไหมคะเราก็เอาไปเทียบกับ ตัวที่โจทย์บอก ก็คือเขาบอกว่ามันคือ x บวก root y ก็จะได้เลยว่า x ก็คือเก้า y ก็คือเลขใต้รูทก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้น x บวก y ที่โจทย์อยากได้ใช่ไหม x บวก y ก็คือเก้าบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนี่เก้าบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คำตอบสุดท้ายก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเอง นะคะปื๊ดไปกาช้อยได้เลยครับคำตอบก็คือช้อยข้อที่สามพอดีเป๊ะ แค่นี้ก็รับคะแนนแล้วนะครับสำหรับเรขาคณิตข้อนี้ซึ่งบอกให้เลยว่าไอแนวพวกรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยข้อสอบหลายสนามชอบเลยไม่ว่าจะเป็น mwit KVIS หรือว่าข้อสอบเรียนเตรียมก็ชอบเหมือนกันนะครับข้อนี้เราก็เริ่มจากการสเก็ตรูปให้ดีเห็นไหมมันจะมีอะไร trick เล็กๆน้อยๆอ่ะทำให้เราสเก็ตรูปได้ง่ายขึ้นแล้วก็สังเกตว่าเอ้ยพอมันมีหกสิบ สามสิบ สี่ ห้ามุมพวกนี้นะ แวบๆคิดถึงตรีโกณสักนิดหนึ่งนะครับพวกสามเหลี่ยมมุมฉากของตรีโกณก็อาจจะช่วยในการคำนวณพวกความยาวต่างๆพวกนี้ได้นะครับเห็นป่ะเพราะโจทย์แบบนี้ถ้าเราฝึกปรือบ่อยๆก็คิดว่าในวันสอบไม่น่าจะพลาดแน่นอนครับ